ชีวิตเด็กจบใหม่ ทำงานเป็น first jobber กว่าจะเกษียณอายุ หกสิบ อีกตั้งหลายสิบปี นึกถึงการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ มีทั้งแบบขึ้นเครื่องบิน นั่งรถไฟ ขับรถยนต์ ขี่มอเตอร์ไซค์ ปั่นจักรยาน หรือเดิน มันมีวิธีการไปถึงเป้าหมายให้เราเลือกหลากหลายวิธี เตรียมพร้อมก่อนเกษียณ คือเป้าหมายของชีวิตการทำงาน Retire Happily เกษียณสุขแบบ happy ที่วันนี้ เราทำงานไปพร้อมๆกับการวางแผนทางการเงิน ไม่ว่าจะประหยัด อดออม ลองลงทุนให้เงินงอกเงย ใช้ชีวิตที่เหมาะกับสถานะ อยากกินก็ได้กิน อยากเที่ยวก็ได้เที่ยว บนวิธีที่พอเหมาะกับกระเป๋าสตางค์ ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไป ไม่ใช่ออมอย่างเดียวแต่อดไปนั่น อดกินนี่ แบบนี้ก็ไม่ไหว ชีวิตต้อง balance ระหว่าง happy ในวันนี้ และเกษียณสุขในวันหน้าด้วย ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เผลอๆหลายคนอาจจะเกษียณก่อน หกสิบ ก็เป็นได้ Save Money Edition ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ถึงเป้าหมาย Retire Happily กันทุกคนนะครับ สามารถติดตามความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Happy Money ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ